กดติดตาม NitroDrive TV ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ เชิงลึกข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต และอัปเดตล่าสุดจากโลกของยานยนต์ไฟฟ้าอย่าลืมกดปุ่มติดตามตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของท้องถนน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Tesla Cybertruck 2027 รถยนต์ที่พัฒนาไปไกลกว่าคำว่า รถกระบะ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการออกแบบ และสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างลงตัว Tesla Cybertruck สร้างความสนใจไปทั่วโลกตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวด้วยดีไซน์เหลี่ยมคมและโครงสร้างภายนอกสแตนเลส ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ที่ท้าทายมาตรฐานของอุตสาหกรรมยานยนต์แบบเดิมๆในปี สองพันยี่สิบเจ็ด Tesla ได้นำแนวคิดนั้นมาต่อยอดและพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เพียงแต่ดูทันสมัย แต่ยังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถเทียบเคียงกับรถสปอร์ตรถบรรทุกทำงานและ เอส ยู วี ได้พร้อมกันรุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงใช้โครงสร้างภายนอกที่ทำจากสแตนเลสรีดเย็นคุณภาพสูงของ Tesla ซึ่งมีความทนทานสูง และต้านทานรอยบุบหรือการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยมนี่ไม่ใช่นะเพียงเรื่องของดีไซน์แต่เป็นการยกระดับความปลอดภัย และอายุการใช้งานในขณะเดียวกัน ก็ช่วยลดความซับซ้อนของกระบวนการผลิต ใต้ตัวถังรถ Cybertruck สองพันยี่สิบเจ็ด มีให้เลือกหลายระบบขับเคลื่อน โดยรุ่นท็อปมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สาม มอเตอร์แบบ All Wheel Drive ซึ่งให้แรงบิด และอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สองจุดหก วินาทีตัวเลขนี้ทำให้ Cybertruck อยู่ในระดับเดียวกับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงหลายรุ่น ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งสำหรับรถยนต์ที่มีขนาดและน้ำหนักมาก เช่นนี้แม้จะมีสมรรถนะระดับนี้รถยังคงมีเสถียรภาพและควบคุมได้ดีต้องขอบคุณระบบควบคุมแรงฉุดขั้นสูง และจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ซึ่งได้รับการปรับปรุงจากการวางแบตเตอรี่ไว้ใต้พื้นรถ ระยะทางวิ่งก็ได้รับการพัฒนาอย่างมากเช่นกันด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ Tesla รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด ประมาณ ห้าร้อย ไมล์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งระยะทางที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้รถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในเมือง และระหว่างเดินทางไกลความสามารถในการชาร์จเร็วช่วยให้รถเพิ่มระยะทางได้ประมาณ สองร้อย ไมล์ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีเมื่อใช้เครือข่าย Supercharger รุ่นล่าสุดของ Tesla ซึ่งช่วยลดเวลารอคอย และเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับที่ใช้รถเพื่อทำงานหรือเดินทาง ความสามารถในการใช้งานจริงของ Cybertruck นั้นเหนือกว่าระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ด้วยความสามารถในการลากจูงมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์และบรรทุกได้มากกว่ารถกระบะทั่วไป ทำให้มันเป็นรถที่พร้อมลุยงานหนักพื้นที่กระบะยาว หก ฟุตครึ่งมีพื้นที่เพียงพอสำหรับบรรทุกสัมภาระ และยังมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่ในหลายตำแหน่งรวมถึงพื้นที่เก็บของด้านหน้าที่ปลอดภัย เทสลายังได้ติดตั้งช่องจ่ายไฟและปั๊มลมในตัวซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการก่อสร้างตั้งแคมป์หรือใช้งานในพื้นที่ห่างไกล ภายในห้องโดยสารเทสลายังคงยึดแนวคิดเรียบง่าย และใช้งานได้จริงการออกแบบภายในเน้นความมินิมอล โดยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ควบคุมการทำงานเกือบทั้งหมดของรถฟีเจอร์ช่วยขับขั้นสูง เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน โดยมีแพ็กเกจ Full Self-Driving ให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการระบบอัตโนมัติขั้นสูงสุด ระบบเหล่านี้รวมถึงการเปลี่ยนเลน โดยอัตโนมัติควบคุมความเร็วอัตโนมัติการนำทางอัจฉริยะและความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบที่คาดว่าจะอัปเดตผ่านซอฟต์แวร์ในอนาคตห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด ห้า คน พร้อมวัสดุ คุณภาพสูงและ